สวัสดีครับ ตอนนี้ทางบริษัทจันทร์เกษมนะครับ ถูก ขอให้แนะนำเพิ่มเติมก็คือในส่วนของร้านยางที่ต้องการถ่วง ล้อเปล่าว่าเครื่องตัว Hunter SmartWeight Pro ตัวนี้สามารถทำได้ไหม ซึ่งจริงเมนูของมันถูกซ่อนอยู่ ด้านในเมนูตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือกรณีที่เราต้องการนำล้อเปล่ามาถ่วงว่าล้อนั้นสมบูรณ์ไหม ถ้าเรานำล้อเปล่าขึ้นมาโดยที่โปรแกรมยังค้างอยู่ที่สัญลักษณ์ของคำว่าการถ่วงมียางเนี่ย น้ำหนักมันจะเฉลี่ยไม่ได้ มันจะต้องเปลี่ยนเมนูมันถึงจะทำได้นะครับ วิธีการนะครับให้เราใช้ในส่วนของลูกกลิ้งนะครับ เลื่อนไปที่ตำแหน่งของ ชุดเครื่องมือนะครับ จากนั้นคลิกเข้าไป คลิกเสร็จให้เราเลื่อนตัวแถบสีเขียวให้ลงมาที่คำว่าสูงขั้นสูงนี่นะครับ จากนั้นคลิก เสร็จ มันยังคงซ่อนอยู่นะครับ ซ่อนอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในส่วนของคำว่า เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมให้กดคลิกเข้าไป จากนั้นมันจะขึ้นคำว่าถ่วงดุลกระทะล้อเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่บริเวณนี้นะครับ คลิกปั๊บ โทษที คลิกปั๊บหน้าจอก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการถ่วงกระทะนะครับ แบบไม่มียางนะครับ ตรงเนี้ย เครื่องถึงจะเสถียรที่สุดในการถ่วงล้อเปล่าก็คือถ่วงล้อที่มันไม่มีน้ำหนักนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้เมนูนี้เสร็จจำเป็นที่จะต้อง กลับคืนมาสู่หน้าจอเดิมด้วย วิธีการก็เหมือนกัน นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปที่คำว่าชุดเครื่องมือ คลิกดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ขั้นสูง คลิก แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าเพิ่มเติม นะครับ คลิก จากนั้นมันจะเปลี่ยนคำนั้นละเปลี่ยนเป็นคำว่าถ่วงดุลกระทะล้อมียางนะครับ กดคลิกเข้าไป นะครับ ก็อันนี้ก็คือการคืนสู่หน้าจอปกติเรียบร้อยนะครับ สำหรับการใช้งาน ล้อกระทะเปล่ามีขั้นตอนประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ